นี่คือกบในโอไฮโอ ดูยังไงมันก็ไม่ใช่กบ เอาล่ะ ฉันขอชี้แจงก่อนเลยว่า มีมในคลิปนี้จะไม่ใช่มีมในช่องหลักที่ผมลงเอาไว้ในคลิปช็อต ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วไปดูคลิปกันได้เลย SS1 EP 1 Bad Boy มาแล้วไม่เชื่อครับ โม อะไรวะเนี่ย เมื่อคุณพยายามเอาตัวระดับ Legendary ตัวหนึ่ง ไปแลกกับทีวีซานต้าระดับ Mythic ใน Toilet Tower Defense มันคือการตลาด ใช่แล้วมันคือการตลาด ใครจะยอมเทรดกับมันว่าทีวีซานต้าราคาตั้ง 600เมื่อพูดถึงนักดาบที่เก่งที่สุดแล้วไม่ไม่ไม่คนนี้สิใช่ เขาเก่งที่สุดในระดับนักดาบก็ใช่ไง เขาเป็นอสูร เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปอ่านมีมโคตรฮา EP 1 SS1 นะครับ โดยถ้าใครอยากได้ให้ผมเล่นมีมอะไรเนี่ย ก็สามารถฝากไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ หรือถ้าเพื่อนผมอ่ะก็มันก็จะแชร์เข้าไปในไลน์กลุ่มที่ผมสร้างเอาไว้คือ God of Meme ครับ และโดยรู้ไหมว่าคลิปนี้มี 4 มีม บางคนอาจจะไม่เชื่อนะ ว่ามันมี 3 มีม ใช่ เพราะมีมที่ 4 ก็คือไอ้กีก้าแชทที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง เอาล่ะครับ หากมีคนสงสัยว่าทำไมผมทำแค่ 4 มีมเอง คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ยทำแบบคลิปหนึ่งอ่ะ 4 มีม โดยคลิปหนึ่งอ่ะ 4 มีมอ่ะ ผมจะทำรวมมิตรทุกๆ 10 ตอน แล้วมันก็จะกลายเป็นก็หลายมีมอยู่ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะกันนะครับ เจอกันใหม่อ่านมีมโคตรฮา EP 2